สวัสดีนะครับ ผมนัทนะครับ แล้วก็คุณปอ
ครับผม
เหมือนเดิมเนี่ยกับด่าน safe house nightmare
Nightmare นะฮะ
nightmare ยังไง
Nightmare ไหม
ไน
เราจะมาดูกัน
nightmare ไหม nightmare ไหมอ้าวอธิบายด่านก่อน ให้ทำอะไรบ้าง
ก็อยู่ให้รอดครับ
แล้วไงต่อ ไม่เคยเล่นเว้ย
ก็อยู่ให้รอดอีก
แล้วด่านนี้มันมายังไง
ก็คือ
มาตอนช่วงไหนหรือว่าไง
ฮาโลวีนช่วงนี้แหละใช่ปะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ปะช่วงนี้ฮาโลวีนนะ
ไม่รู้เว้ย ไม่รู้
อย่างนั้นแหละ อ้าวเมื่อวานนี้
ให้เอาอะไรไปดี Doctor Back
เอาเต็มสูบเอาเต็มสูบครับอันนี้เต็มสูบอยู่ให้อยู่แบบ
Tripwire เต็มสูบเต็มสูบเอาอะไรอะ
เอาอะไรไปก็ได้ให้แบบอยู่รอด
Tripwire แล้วระเบิดตรึม
มันช่วยไหม
<laughs> มันช่วยไหมตรุม
มันช่วยไหม เอานัดร้องเลยเหรอ
โคตรหลอนเลย
ใจเย็น
นั่น เล่นแล้วไง
เล่นกูแล้วนะ
เปิดมาก็โดนเล่นแล้ว
มันเล่นกูแล้ว เปิดมามันเล่นกูแล้ว
ตากล้องโดนเล่น
แม่งเล่นกูแล้ว
ยังไงต่อ
อย่าให้กูเจอนะอะไรนะตัวอะไรมา
รอ เท่าไหร่ สะโอ้โห ให้รอ6 นาทีเลยเหรอ โอ้โห ตายตาย
หมาย6 นาที
เนี่ย
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
360 วิเนี่ย 6 นาที
อันนี้ เอาจริงเหรอไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
ตาย ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว เดี๋ยวแฟดมันมาแล้วก็จะตามด้วยแน่นโลใช่ป่ะ เอ้ยแน่นชุด เออแน่นชุด แน่นโลผสมแน่นชุด
แน่น แน่นโลแน่นชุดรวมกัน
โอ้โหโคตรโคตรเจ๋ง นั่นล้มเลย โอ้โห โหดเกิน เฮ้ย เดี๋ยววางไม้ก่อน ผมจะบอกว่า นี่เลย วางไว้แล้ว
ทำไมทนายสุดโหดกูยิงไม่เข้าเลยวะ
วิ่งและยิงแล้วระเบิด
นี่ ดับไปตัวครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปอ โอ้โห
สไนสุดโหดผมบอกเลยจริงๆจริงๆอันเนี้ย
นี่เซตไปแล้ว2 อัน โอ้ยปอโอ้โดนคาราเต้
มันช่วยไหม
คาราเต้เตะล่วง โอ้โห เราต้องช่วยเพื่อนก่อน หลบก่อน อย่างโหด
อะไรอะไรก็มาอะไรอะไรก็มาจริงๆจริงๆด่านนี้เขาบอกให้นั่งอะไรไม่รู้อยู่ที่พื้นเว้ยเดี๋ยวให้ยืนที่พื้นนี่ยาม กูว่า
ไม่ไปดูมาก่อนนะ
ไม่รู้กูจริงๆเคยเล่นอยู่นะแต่ตาสองตายแม่งโหดเกิน
ซ่อมหน่อย วูฟ เฮ้ยปอ อันนี้มันทางไหนเนี่ย
อันนี้บ้านเรา
อันนี้เหรอ
จริง
ใต้ดินบ้านเราหรือว่าไง
ๆเย่บ้านเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ไอ้ปอคาราเต้มา ไอ้ปอคาราเต้
อย่าไปหย่องวิ่งอย่างเดียวนะ
เออ คาราเต้มา
เฮ้ยเดี๋ยววางกล่องยาก่อน ถ้าจอเทาแล้วมากินเลยนะ
ทำไมอ่ะจอเทาแล้วจะติดคุกเหรอ
เออถ้าตายแล้วเดี๋ยวติดคุก
เฮ้ยคาราเต้โอ้ คาราเต้หลับเลยโอ้ยปอมาอีกตัวแล้ว
เอ้ยรู้สึกว่าด่านนี้มันปั๊มนี่ได้เลยนะเนี่ย
ฮะ
ปั๊มทำไอ้นี่ของทนายกูเลย
ปั๊มอะไร
ทำเครื่องทนายกู
หลบก่อนแล้ว
อาบแล้วช่วยกูด้วยนะช่วยกูด้วย
เดี๋ยว
มาอีกตัวแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เก็บปีป่ะวะอ่ะโอ้ล้มล้มเหมือนกัน
ดอลลาร์ ดอลลาร์ เอ้ย
อ่ะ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 
เฮ้ยนายไปไหนนายมานี่สิ นาย
หมด
วูบไม่เอาวูบดอลลาร์ดีมากดอลลาร์
กระสุน
ดอลลาร์ไป
<laughs> ปอใจเย็น อ่ะจบ
<laughs> นี่ไง
อ่ะ
ดอ
สำหรับด่าน
ลาร์
safe house nightmare นะครับ จบแล้ว สวัสดีครับพ่ายแพ้
พอเลย
พ่ายแพ้แล้วอ่ะพอจบ